มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะด้านแรงงานกันมั่งค่ะกระทรวงแรงงานก็กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยแรงเปิดช่องทางให้แรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติได้แก่เมียนมาลาวกัมพูชาและก็เวียดนามนี่แหละเข้าสู่ระบบการทำงานอย่างถูกต้องพร้อมผ่อนผันแรงงานเมียนมาที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สามารถทำงานต่อได้อีกหกเดือนโดยต้องต่ออายุใบอนุญาตให้เรียบร้อยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะเดียวกันแรงงานสัญชาติกัมพูชาที่ถือบัตรผ่านแดน Border Pass นี่แหละได้รับอนุญาตให้อยู่และก็ทำงานบริเวณชายแดนเป็นกรณีพิเศษไม่เกินหนึ่งปีรวมทางคณะรัฐมนตรียังอนุมัติให้แรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายหรือยังไม่ต่ออายุการทำงานครบถ้วนสามารถขึ้นทะเบียนและก็ทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางกระทรวงแรงงานก็ยังมีการวางแนวทางการนำแรงงานต่างด้าวสัญชาติอื่นๆนะเข้ามาทำงานทดแทนแรงงานกัมพูชานะครับโดยเริ่มจากแรงงานของศรีลังกาก่อนจำนวน หนึ่งหมื่น คนนะครับและก็อาจจะขยายไปยังประเทศอื่นสัญชาติอื่นนะ
อืม
เช่นเนปาลบังกลาเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ถ้าเกิดว่านายจ้างมีความต้องการเพิ่มเติมนะครับส่วนผู้ลี้ภัยสู้รบชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนทางกระทรวงแรงงานก็มีมาตรการผ่อนผันให้ออกมาทำงานได้เพื่อเลี้ยงดูตนเองและก็ครอบครัวโดยนอกจากจะช่วยบรรเทาภาระภาครัฐและก็ยังสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนและก็สนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ กระทรวงแรงงานก็ค่อยนายจ้างและก็แรงงานนะติดตามข้อมูลจากช่องทางของทางการอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโทกเรียกเก็บค่านายหน้าเกินจริงหรือว่าตกลอกนี่ก็สามารถแจ้งได้นะผ่านทางสายด่วนของกระทรวงแรงงานโทรหนึ่งห้าศูนย์หกนั่นเองครับ